สำหรับวิดีโอในตอนนี้นะครับ เราก็จะมาทำการตั้งค่า Dimension Style กัน ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็มาที่ Format นะครับ แล้วก็เลือก Dimension Style นะครับ หรือจะพิมพ์ D Enter ก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไปเช็คที่ Annotate นะครับ ตรงนี้ผมจะพาทำแบบง่ายๆนะครับ โดยใช้ Annotative ซึ่งผมจะเรียกว่า Auto Scale แล้วกันนะครับ ทีนี้ผมก็มาที่ New นะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงนี้พิมพ์ชื่อของ Dimension Style ผมว่า Auto Scale นะครับ แล้ว Continue นะฮะ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของลายตรงนี้คือจะเป็นเส้นของ Dimension ตรงนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนสีนะครับ เปลี่ยนสีเบอร์แปด นะครับ ทีนี้ระยะห่างระหว่างเส้นเนี่ย offset from origin นะครับ ก็คือจากชิ้นงานจนถึงเส้น dimension เนี่ย ผมให้ห่างมาสักหนึ่งแล้วกันนะครับ โอเค ทีนี้เขาก็จะตีห่างขึ้นมาหน่อยนะครับ คือจะไม่จับติดเส้นชิ้นงานนะครับ หรือสัก หนึ่งจุดห้า ก็ได้นะฮะ เนี่ยเขาจะขยับขึ้นมานะครับ หลังจากนั้น symbol and arrow นะครับ เราก็มาเลือก arrow ที่เราต้องการนะครับ ว่าเราจะใช้ arrow style ไหน เราก็มาเปลี่ยนที่นี่นะฮะ ขนาด arrow size นะครับ ตัวนี้ก็ให้เท่ากับ สอง หน่วยนะครับ โอเค หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของ text นะครับ ส่วนของ text ตรงนี้ก็คือเราจะมาเซตว่าเราจะใช้ text style ตัวไหนก็ อาจจะใช้เป็นเอ่อ standard ไปก็ได้นะครับ ที่มีใช้ในเครื่องง่ายๆ หรือจะเปลี่ยนเป็นโรมันก็คือเลือกฟอนต์ฟอนต์ที่ใช้นั่นเองนะครับ ในเคสนี้ก็ทิ้งไว้เป็น standard ก็ได้นะครับ แล้วก็ใน text color ตรงนี้บังคับใช้เป็น black นะครับ ก็คือออกมาเป็นสีดำนะครับ fill color ตรงนี้ปรับเป็น background นะครับผม โอเค text height ตรงนี้เท่ากับ สองจุดห้า นะครับ โอเค ในเรื่องของ style text alignment นะครับ ก็ใช้ default align with dimension line นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ ระยะห่างของเอ่อ text กับตัว dimension ตรงนี้ก็ให้สักเป็นสักหนึ่งนะฮะ เขาจะดีดตัวขึ้นนะครับ แล้วก็ มาส่วนของ fit ตรงนี้นะครับ เช็คบอกที่ annotative นะครับ เพื่อให้ได้เป็น auto scale ตามที่ผมต้องการนะครับเอาละถัดมาทีนี้ primary unit ตรงนี้นะครับ ปรับโดยทศนิยม ตรงนี้ผมวัดเป็นมิลก็ให้ก็คือผมไม่ใช้ทศนิยมนะครับ ปรับเท่ากับศูนย์นะครับ เอาละตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนค่า alternative unit และ tolerance นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยจะปรับกันเอานะครับ ในงานเครื่องกลนะครับ เอาละ ผมกดโอเคนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็กด set current นะครับ จะสังเกตจะมีคำว่า auto scale นะครับ select แล้วก็ set current แล้ว close นะครับ